สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าจะซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นนะครับมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดู ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้นะครับ เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อป 2 รุ่นเลยนะครับ ที่เลือกมาให้ดูวันนี้สำหรับ iPhone 11 Pro Max นะครับ แล้วก็ iPhone XS Max ซึ่ง iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่นะครับ แล้วก็เคยเป็น iPhone รุ่นท็อปที่หลายท่านนะครับอยากจะซื้อมาใช้งาน แต่ว่าในตอนที่เปิดตัวราคาก็อาจจะค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลยอาจจะยังซื้อมาใช้งานไม่ได้ แต่ว่าปัจจุบันนะครับทั้ง 2 รุ่นนี้ออกมาแล้วหลายปีนะครับ มีการลดราคาลงมาเรื่อยๆ ปัจจุบันนะครับหาซื้อได้ในราคาเพียงแค่ 10,000 ต้นๆ เท่านั้น ซึ่งก็เป็นเครื่องแบบไม่ติดโปรนะครับ ซื้อมาแล้วเราใส่ซิมที่เรามีอยู่ได้เลย ไม่ว่าท่านจะใช้แบบเติมเงินหรือว่าแบบรายเดือนนะครับ วันนี้ผมมีตัวเครื่องนะครับมาแกะกล่องให้ได้ดูกันนะครับ มาดูอุปกรณ์ มาดูตัวเครื่องกันนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ XS Max นะครับว่าปัจจุบันนะครับถ้าเราจะซื้อราคาเป็นอย่างไร แล้วก็สเปคยังน่าใช้ไหม ถ้าซื้อวันนี้ใช้งานได้อีกถึงเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมสรุปคำตอบทั้งหมดมาให้ ก่อนที่จะไปดูในเรื่องของราคาแล้วก็การแกะกล่องนะครับ ขอบอกสเปคเปรียบเทียบให้ได้เห็นภาพเลยนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้สำหรับ iPhone XS Max แล้วก็ 11 Pro Max นะครับ โดยนำข้อมูลการเปรียบเทียบมาจากเว็บไซต์ของ Apple โดยตรงนะครับ iPhone 11 Pro Max อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ส่วน XS Max อยู่ทางด้านขวามือ ซึ่งแต่ละรุ่นก็มีสีที่ต่างกันนะครับ 11 Pro Max เป็นรุ่นแรกที่ให้กล้องมา 3 ตัวนะครับ ส่วน iPhone XS Max นั้นก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ให้กล้องมา 2 ตัว ขนาดหน้าจอเท่ากันนะครับ ก็คือ 6.5 นิ้ว จอภาพของ 11 Pro Max จอดูเหมือนว่าจะดีกว่า XS Max อยู่นิดหน่อยนะครับ เป็นจอแบบ Super Retina HDR ส่วน XS Max เป็น Super Retina HD ธรรมดานะครับ ทั้ง 2 รุ่นมีระบบ SOS ฉุกเฉินเหมือนกัน iPhone 11 Pro Max ให้กล้องมา 3 ตัวนะครับ ส่วน XS Max ให้กล้องมา 2 ตัว แต่ว่าความละเอียดเท่ากันนะครับ ก็คือ 12 ล้านพิกเซล กล้องหน้าทั้ง 2 รุ่นเป็นกล้องแบบ True Depth นะครับ ส่วนตัวเลือกการซูมแบบ Optical นะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็น iPhone 11 Pro Max ซึ่งเขาก็จะมีเลนส์ Ultra Wide นะครับทำให้ สามารถถ่ายภาพแบบมุมกว้างได้ก็คือเป็น 0.5x นะครับ แล้วก็ 1x รวมไปถึงการซูมได้ 2x นะครับ ส่วน XS Max นั้นไม่มีเลนส์ Ultra Wide มาให้ก็จะได้ที่ระดับ 1x แล้วก็ 2x เท่านั้น ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ iPhone 11 Pro Max มีแบตที่อึดกว่า XS Max นะครับ สามารถเล่นวิดีโอได้นานสูงสุด 20 ชั่วโมง ส่วน XS Max นะครับ เล่นได้ประมาณ 15 ชั่วโมงเท่านั้น ชิปการประมวลผลนะครับ iPhone 11 Pro Max เป็นชิป Apple A13 Bionic ส่วน XS Max นะครับเป็น A12 Bionic CPU 6 แกนทั้ง 2 รุ่นนะครับ แล้วก็ GPU ก็จะ 4 แกนเหมือนกัน ในส่วนของข้อมูล cellular นะครับ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ XS Max ไม่สามารถรองรับ 5G นะครับ ได้สูงสุดเพียงแค่ 4G LTE เท่านั้น วัสดุที่ใช้จัดทำทั้ง 2 รุ่นนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นแบบกระจก ก็คือรองรับการชาร์จแบบไร้สาย ซึ่งในส่วนของวัสดุที่ใช้จัดทำหรือว่าตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็น stainless steel นะครับ เกรดเดียวกับที่ใช้ทำเครื่องมือศัลยกรรม iPhone 11 Pro Max นะครับ สามารถทนน้ำถึงระดับความลึก 4 เมตรเลยนะครับ ภายในระยะเวลาไม่เกิน 30 นาที ส่วน XS Max ทนน้ำถึงระดับความลึกเพียงแค่ 2 เมตรเท่านั้น นี่เป็นข้อมูลรายละเอียดของหน้าจอของเขานะครับ iPhone 11 Pro Max นะครับ จอภาพเป็นจอแบบ Super Retina HDR ก็คือเป็นจอแบบ OLED ทั้งหน้าจอนะครับ ขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้ว จอภาพมี HDR มาให้นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 2688 คูณ 1242 พิกเซล ที่ 458 ppi อัตราส่วนคอนทราสต์ให้มา 2 ล้านต่อ 1 นะครับ มีการแสดงผลแบบ Two Tone แต่ว่าไม่มี 3D Touch นะครับ เป็นการแตะค้างแบบสั่นเข้ามาแทน ความสว่างสูงสุดได้ถึง 1,200 nit นะครับ ส่วน iPhone XS Max นะครับ จอภาพเป็นจอแบบ Super Retina HD นะครับ จอภาพเป็นจอแบบ OLED เช่นเดียวกัน ขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้วนะครับ จอภาพมี HDR มาให้ความละเอียดเท่ากันนะครับ 2688 คูณ 1242 พิกเซล ที่ 458 ppi อัตราส่วนคอนทราสต์น้อยกว่านะครับ เพียงแค่ 1 ล้านต่อ 1 เท่านั้น มีการแสดงผลแบบ Two Tone มี 3D Touch มาให้นะครับ แต่ว่าความสว่างจะสู้ทางด้าน iPhone 11 Pro Max ไม่ได้ ส่วนรายละเอียดของกล้องหลังนะครับ ทั้ง 2 รุ่นให้ความละเอียดมาเท่ากันก็คือ 12 ล้านพิกเซล รูรับแสงค่า f ก็จะเหมือนกันนะครับสำหรับกล้องหลักก็ประมาณ 1.8 ส่วนเลนส์ telephoto นะครับประมาณ 2.0 เลนส์ ultra wide ของ 11 Pro Max อยู่ที่ประมาณ 2.4 ทั้ง 2 รุ่นมีระบบป้องกันภาพสั่นไหวคู่นะครับแบบ optical มาให้เหมือนกัน ก็เรียกว่าใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่า 11 Pro Max กล้องก็จะดีกว่าทางด้าน XS Max อยู่พอสมควร ส่วนนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการบันทึกวิดีโอของกล้องหลังนะครับ บันทึกวิดีโอที่ระดับความชัดถึง 4K ได้ทั้ง 24 25 30 แล้วก็ 60 fps เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีระบบป้องกันภาพสั่นไหว สำหรับวิดีโอมาให้ทั้งคู่ แต่ว่า 11 Pro Max จะถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างดีกว่า XS Max อยู่พอสมควรนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมนะครับ เปรียบเทียบให้ได้ดูกันประมาณนี้ หลายอย่างใกล้เคียงกัน แต่ว่าบางอย่าง iPhone 11 Pro Max ก็จะดีกว่าพอสมควรนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าเลือกรุ่นไหนดี แนะนำนะครับให้เลือกเป็น 11 Pro Max จะดีกว่านี่ก็จะเป็นตัวอย่างของเครื่องนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max เป็นสีที่สวยนะครับสำหรับสี Midnight Green ถ้าเราซื้อมาใช้งานตอนนี้นะครับบอกเลยว่าใช้งานได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะใช้งานทั่วไปหรือว่าดูวิดีโอนะครับเล่นเกม iPhone 11 Pro Max ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับในปีนี้ส่วน iPhone XS Max นะครับนี่ก็จะเป็นตัวเครื่องของเขาถึงแม้ว่าจะออกมาแล้วหลายปีก็ตามนะครับแต่ว่า iPhone รุ่นนี้ก็ยังใช้งานได้ดีในหลาย ๆ อย่างเช่นเดียวกันนะครับซึ่งโดยส่วนตัวนะครับผมว่า iPhone XS Max ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเช่นเดียวกันชอบรุ่นไหนเลือกซื้อกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของราคากันบ้างนะครับถ้าเราสนใจจะซื้อปัจจุบันสำหรับ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ XS Max นะครับนำราคาจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับมาให้ได้เลือกซื้อกันท่านชอบของร้านไหนนะครับผมมีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันแบบง่ายๆไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับมีขายทั้งความจุ 64 แล้วก็ 256 กิกะไบต์ตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยนะครับมีประกันให้ 1 ปี จากราคาปกติ 39,900 บาทนะครับลดราคาเหลือเพียง 16,559 บาทเท่านั้นสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์มีให้เลือก 4 สีนะครับวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับมีประกันจากร้านให้ด้วย 1 ปี อีกร้านหนึ่งสำหรับ iPhone 11 Pro Max นะครับจาก Lazada เช่นเดียวกันเป็นความจุ 64 กิกะไบต์นะครับขายอยู่ที่ 18,999 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับแล้วก็มีประกันจากร้านให้ 1 ปี ส่วน iPhone XS Max นะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน มีขายทั้งความจุ 64 แล้วก็ 256 กิกะไบต์นะครับตัวเครื่องเป็นโมเดลไทย มีประกันให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าสั่งซื้อร้านนี้ก็จะมี power bank แถมให้ด้วยนะครับจากราคาปกติ 15,999 บาท ลดราคาเหลือ 11,869 บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี วิธีการจ่ายเงินก็เก็บเงินปลายทางได้นะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับจาก Lazada สำหรับ iPhone XS Max มีขาย 3 ความจุนะครับ 64 256 แล้วก็ 512 กิกะไบต์ตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยนะครับรับประกันร้านให้ 1 ปี จากราคาปกติ 39,900 ลดราคาเหลือ 11,739 บาทนะครับมีให้เลือก 3 สี วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับมีประกันจากร้านให้ 1 ปี ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับจาก Lazada ก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ iPhone 11 Pro Max เครื่องไทยโมเดลไทยนะครับมือ 1 ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 17,990 บาทสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์ถ้าเป็น 256 ก็ 19,500 นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อีกร้านหนึ่งจาก Shopee นะครับมีขายทั้งความจุ 64 แล้วก็ 256 กิกะไบต์เช่นเดียวกัน ตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยเครื่องแท้นะครับประกันร้าน 1 ปี ราคาเริ่มต้นที่ 16,039 บาทสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์ถ้าเป็น 256 กิกะไบต์ก็ 17,039 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรี ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสำหรับ iPhone 11 Pro Max นะครับก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ส่วน iPhone XS Max นะครับร้านนี้มีขายทั้งความจุ 64 แล้วก็ 256 กิกะไบต์ขายอยู่ที่ 12,980 บาทนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยเครื่องแท้รับประกันร้าน 1 ปี วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อีกร้านหนึ่งนะครับราคาเริ่มต้นที่ 11,990 บาท ถึง 12,990 บาท มีขายทั้งความจุ 64 แล้วก็ 256 กิกะไบต์นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อไม่ว่าจะเป็น iPhone 11 Pro Max หรือว่า XS Max จากทางด้าน Shopee ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ XS Max นะครับในช่วงเดือนมีนาคมปี 2023 แบบนี้ ท่านชอบรุ่นไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ